วันก่อนอ่ะผมเพิ่งไปดูนิทรรศการ Ghibli ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มา แต่ว่าเขามีค่าเข้านะ หกร้อยห้าสิบ บาท ก่อนเข้าอ่ะเขาจะให้กระดาษมาใบหนึ่งเอาไว้ปั๊มเก็บ checkpoint ระหว่างทางอะไรเงี้ย น่ารักมาก เขาจะปล่อยให้เราเข้าห่างกันรอบละ ห้า นาทีนะ จะได้ไม่กระจุกกัน แต่ว่าก็นั่นแหละ ถ้าเกิดว่ามาเสาร์อาทิตย์อ่ะก็จะคนเยอะอยู่ดี แนะนำให้มาวันธรรมดานะ หรือไม่ก็ถ้าจะมาก็มาเช้าๆไปเลย ข้างในเขาจะจัดโซนตามการ์ตูนแต่ละเรื่องเลย ก็มีไม่ครบหรอกเพราะว่า Ghibli เขาทำตั้งหลายเรื่องอะเนอะส่วนใหญ่ก็จะมีพวกเรื่องดังๆ ตามรายชื่อเหล่านี้เลย ใครยังไม่เคยดูก็ไม่เป็นไรนะ ไปดูใน Netflix ได้มีครบทุกเรื่องเลย พอมาถึงก็รู้สึกอินแล้วก็ชอบหมดเลย เห็นบางคนบอกว่าไม่คุ้มบัตรแพงอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็น่าจะแล้วแต่คนละมั้ง ส่วนตัวผมคิดว่าคุ้มนะ เพราะว่าเรารู้จักทุกเรื่องในนั้นเลยอะเข้าไปทีวาร์ปหายไปชั่วโมงกว่า เพราะว่าเขาทำออกมาได้แบบน่าถ่ายรูปทุกจุดเลย มีลูกเล่นต่างๆ ให้เราทำเป็นระยะระยะไม่เบื่อด้วยนะ หน้าทางเข้าเขาก็จะมีขายสินค้าด้วยของเยอะสุดๆ แล้วน่ารักทุกอย่าง งานเขาก็จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น แปด นะ เปิดถึง สามสิบ กันยานู้นเลยมั้ง ลองมาดูกันได้นะ